ธงคำตอบ เนติบัณฑิตไทย ภาคหนึ่ง สมัยที่ 39 ประจำปีการศึกษา 2529 ขาอาญา ข้อ 5 คำถาม นายแสงกับนายสอนร่วมกันทำสัญญาว่านายสอนกู้เงินนายแสงโดยไม่มีหนี้จริง นายแสงฟ้องเรียกเงินตามสัญญากู้ ศาลพิพากษาตามยอมให้นายสอนใช้เงิน นายแสงจึงร้องขอเฉลี่ยเงินที่ได้จากการขายทอดตลาดทรัพย์ของนายสอนในคดีที่นายสินเป็นเจ้าหนี้ นายสอนอยู่ตามคำพิพากษา ศาลมีคำสั่งให้ไต่สวน นายแสงอ้างสัญญากู้ดังกล่าวเป็นพยาน และนายแสงกับนายสอนเบิกความว่าได้กู้เงินกันจริง ดังนี้ให้วินิจฉัยว่านายแสงและนายสอนมีความผิดฐานใดหรือไม่ ธงคำตอบ นายสอนแกล้งให้ตนเป็นหนี้นายแสงอันไม่เป็นความจริง ย่อมมีความผิดฐานโกงเจ้าหนี้ตามประมวลกฎหมายอาญา มาตรา 350 นายแสงผู้รับสมอ้างเป็นเจ้าหนี้ ถือได้ว่าร่วมกระทำความผิดกับนายสอนเป็นตัวการด้วยกันตามมาตรา 350 ประกอบมาตรา 83 ในการพิจารณาคำขอเฉลี่ยทรัพย์ นายแสง นายสอนเบิกความเท็จว่าเป็นหนี้ต่อกัน จึงมีความผิดตามมาตรา 177 วรรคแรก นายแสงอ้างสัญญากู้เป็นพยานหลักฐาน มีความผิดตามมาตรา 180 วรรคแรกด้วย